เตือนคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความสบายใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีขึ้นไปควรรับยาช่องสองค่ะผู้ชมที่จะรับชมต่อไปนี้ต้องมีอายุมากกว่าสิบแปดบวกขึ้นไปถ้ามันบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปโปโปพ่อมึงสิก็เขียนอยู่ว่าเกมอ่านบ้างฟังบ้างนี่มันก็ห้าปีแล้ว ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้เราก็อยู่กับรายการเล่นกับเทยอีกหนึ่งแล้วเราก็มาเล่นกับ raz เหมือนเคยนะซึ่งครั้งนี้ก็มีแต่ทุกคนเพราะว่าก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะ แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดจ้ะ อืม ตอนนี้เราก็อยู่กับ raz ซึ่งแฝงชะตากรรมไว้ชะตากรรมนี้หนักหน่วงมากก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะ ก็ต้อง ก็ต้องลองอ่ะทุกคน ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด ซึ่งกูเล่นเท่าไหร่ก็ไม่เก่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม อืม อืมเขียนมาเขียนกลับจ้าเอาดีเอาดี อย่าทำเทยนะอย่าทำเทยอืม โอ้โหโควิดถามหา มาแล้วทุกคนตอนนี้เราจะเดินเกม ใครออกมาจากป่ายิงให้หมด อุ้ยมันดันอะ ดื้อๆเลยมันดันเราดื้อๆเลยนะทุกคน อืม ระวังนะ เฮ้ยระวัง ซะ ตอนนี้บ้านใครร้อนกดหนึ่งมานะจ๊ะบ้านใครร้อนกดหนึ่งจ้า บ้านเธอร้อนมาก อืม ค่าไฟก็แพง เปิดแอร์ไฟก็แพงนะ อ่ะ ติดหิน โอ้ยติดหินเก่งมาก ไม่รู้เป็นอะไร ช่วงนี้ติดอยู่แต่หิน หิน <coughs> ดาวนี้พิชิตคอน เอ้ยคอมคอมคอมพิชิตคอมมานเดอร์ ดาวนี้เราต้องพิชิตคอมนะทุกคน ซึ่ง เอ้ยโอ้ยช้าไปหน่อยเดียวเองอะโอ้โห เออขึ้นมากันเลนดิโถเอ้ยอย่าให้เมจต้องลงไปกันเองโอ้โหจุกเลยแม่แทงเบลเลอร์ เจ็บเกิน อันติหรืออะไรใหญ่ขนาดนั้น เบอร์เรอเลย เจ็บนะบอกก่อน เลือดไหลโอ้ ตกใจตกใจอือหือมึงโอ้โหดันดันเหรอ อืมไปหนึ่งที passive หายไปไหน ทำไมเมื่อกี้ไม่ยอมเตะ โอ้ยเพื่อนเรา ต้องลงไปช่วยละ เดินเกมบ่อยๆ โอ้ย ข้างบนคือเขา โอ้ยคนอยู่เขามาน้ำบนอะ เอาเอาเอาเขาพลาดนะเขาพลาด เมื่อกี้เหมือนเขาจะบินแต่ว่าเขาก็ไม่บินอะ ไลเมย์ไม่จ่อนะ อ่าดันเขาป้อมทำไมอะสี่นาทีแล้วนะทุกคนตอนนี้ อ่าไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงๆ ถอยเร็วเพื่อน ถอยเร็วโดนแล้ว อุ้ย ถ้าเรายังไม่แรงพอที่จะขวนขวายความชนะมา โอ้โห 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 ไหวไหมอะ เราต้องใจเย็นนะคะ เล่น เล่นไรเราเป็นนักมวยเวทีสากลนะดูชุดด้วย แต่แต่แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยแพ้มวยวัดงงมาก เออ เตะไปที เออโดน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 เขาโดนเรา อ้าวเมื่อกี้ทำไมมาหลอดเขาก็โดดลงกับที่ไง งง โอ้ยปอมจะปวดเหลือเกินทำไมมันง่ายเกิน มีความรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจว่าเอออืมง่ายไปไหม เดี๋ยวเราไปเอากลางก่อนนะทุกคน ต่อย เออ นี่ไงหมัดเดียวจอดไซตามะแล้วเนี่ย ไซตามะต้องมา อ้าว อะไรของเขาเนี่ย โอ้ต่อยออก เรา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 ช่วยเขานะเมื่อกี้เนี่ย มีต้องเราต้องมีความปราณีหน่อย เราต้องมีความปราณีบ้างนะทุกคน เก็บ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  โอ้ไม่ถึงนะทุกคน ว้าวเก่งมาก เออเอออาซีกดดันกดดันกดดัน ก็ต้องกดดันนิดนึงอะนะทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่กระเตื้อง เอาวะครั้งนี้อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เออเออเอออาดีอาดีอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ขนาดทานยาคุมกำเนิดยังเกิดมาแล้ว เฮ้ย โอ้ย เจ็บ ดาบใหญ่ฟันลงกลางอก เออไม่ทราบว่าเรือที่ไหนมาเล่นผ่านหน้าบ้านดิฉันอีกแล้วคะ โอ้ เพื่อนเราเอาของแจ่มที่สุด แต่ว่าเราตาย ถือว่าเก๋ เก๋ไหมน่ะ เก๋ไหม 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 เดี๋ยวเราไป ดันบนดีกว่าให้เขาเอาล่างไปเถอะ เราไปไม่ทันแล้ว คือเหมือนว่าบางทีเราก็ต้องจะรู้ตัวเองว่าเออมันมันมันไม่ทันนะ หลอกให้ตายใจ เฮ้ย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  อ่าอ่า ใจเย็นนิดนึง เอ้า มือลั่น ลั่นเก่งแหมเดี๋ยวตีมือหักเลย เอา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  เอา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 เห็นนะเห็นนะว่าดูอะไรอ่ะ อือหือ อุ๊ยอุ๊ยเจ็บ ใส่เกียร์ถอยแทบไม่ทัน ครั้งนี้เราต้องไม่ทำให้ทีมผิดหวัง เราต้องไม่ทำให้ทีมผิดหวัง อุ้ย ผลสุดท้ายคือดับหมด โอ้ย มีใครมาโป้งอะไรเนี่ย อุ้ย นี่ไงเราว่าเราว่ามันต้องแอบอยู่ในบาร์ ขอยาหน่อย ช็อก ยังไงเราต้องได้ เออ เออ นี่ไง เอ้ยติดหินแล้วเนี่ยไม่รอด ยากที่จะรอด เออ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 สวยงามพระรามเก้า เลนี่พาราจู นี่เวทีมวยสากล จะบอกว่าเธอก็เรียนมวยมานะ ต้องเจอคาราเต้สักหน่อยละถ้ามวยไทยมันใช้ไม่ได้ อ่าอ่าเดี๋ยวมันจะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เราดันเขานะเมื่อกี้เนี่ย นึกว่ามันจะตาย แต่ว่ามันไม่ตาย โอ้ ใหญ่มาก พลังแห่งแสงสว่าง โอ้ยใครจะมาป้องกันแถวนี้ไม่ได้เล่นซ่อนแอบลูกแม่ พลังแห่งแสงสว่าง เอากัน carry ดิ เพื่อนเอ้ย เพื่อนไม่กัน carry เลยวะ ต่อยหนึ่งที ป้อมแตกเป็นไงล่ะ ไซตามาหรือเปล่านี้ ยิ่งกว่าไซตามาก็เนี่ยแหละ ต่อย เฮ้ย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  เฮ้ย ไอ้ด้วง ไอ้ด้วง อู้ เราติดสตันนะทุกคน ถอยก่อน ถอยก่อน แม่อยากให้เธอถอยก่อน ซึ่งเราก็แบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เพื่อนเราใจร้อนยังไงวะ ทำไมเพื่อนเราใจร้อนจังเลย ใจเย็นสิ ป้อมเขาต้องแตกสามทาง ถ้าไม่งั้นเราก็แตกเอง ป้อมแตก ป้อม ป้อม บวก คิดบวกหน่อยนะ ป้อมแตกจ้ะ เราต้องแบบโต้ตอบ อืมรถดังไปไหม เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับเลย แล้วก็ตอบโต้แบบทันควัน เฮ้ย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  อุ๊ยอุ๊ย โอ้ยจะจบแล้วอ่ะ เกมนี้ไม่สนุกแล้วสิ โอ้ยเดี๋ยวมันยิง อ่า ตายไปด้วยน้ำมือของข้าพเจ้า อืมเอาเอาเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะทุกคน อย่างที่เห็นทุกคนว่าเราว่าเก่งมาก อือหือ เอา ติดคลิปเยอะมาก อุ้ย เออ ยืนเสริม damage อยู่ข้างหลังพอ อุ้ย เหลียวหลังไม่ทันเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยจะดึงใครมาอีก แหม ดึงไม่ห่วงคนข้างหลังเลยไอ้ อืมประกันก็ไม่ได้ทำโถเอ้ย ห่วงคนข้างหลังหน่อย เออเอ้ย มันดึงอีกแล้วมันดึงแต่แทงเว้ย อะไร อ่า